รบวังจะแต่งงานกับครูครับครูครับขอให้หายไิทเดียวเลยเอาล่ะขอให้ถึงทุกคนอย่ามาแซะครับครูจะเรอย่าางทไผู้รูลืมอะไรหรือเปล่าลืมอะไรอ่ะหนูยังไม่ได้น้ำมนต์เลยผู้อ so ้าวยังไม่ครบเหรอเดี uh ๋ยวดวงสวยผู้เอ๊ะหรือว่าผีบางตาช่วงนี้ดวงไม่ดีหรือเปล่าช่วงนี้ไม่ค่อยดีด้วยเออตั้งแต่นครหลวงซาไปไม่มีมาใหม่อีกแล้วมีที่สอง ได้ข่าวที่กเริกมนี่มาหาถึงหลังเวทีเลยถ้าให้ีเรา้าพี่เราถ้อขอพูดถือว่าไปหาหมอดูตเส้นห้าวขึ้นเป่งเลยถ้าขอพี่ตงอ่ะปีนี้ปีทองเข้าจริงจริยังไม่ได้เลยลูกต่อยครูว่ะครูเริ่มไม่เป็นนิสัยแล้วมีครูนะยอครู หนูไม่ได้แล้วบนคนเดียวโอ้แสดงว่าดวงไม่ค่อยดีกูไม่หนักมันจะถึงอยู่แล้วผีอาจจะบังตากูมองไม่เห็นมันเอาอย่างนี้กูขอเยอะๆเลยกูจะได้รับดวงดีๆเอาหน่กหนักเลยนะให้มันเองต้องฟังเลยกูต้องมาต่างหากใช่ไมไอ้หวานน่ะมันได้น้อยมันติดนี่คนกูติดอยู่นี่ใช่เอาหน้ตั้งใจทำทำดีทำติดใจดีๆ ไอสัตว์ไต้หิมรักอุจจาระทีกูกระเด็นเห็นไหมบารมีคูแรงผีเข้ารู้ไหมของขึ so ้ของขึ้นป้าแรงหนาวแกกระเด็นมนลากทำไมเนี่ยคูคูลาก ต้องเอางวันนี้ผมจะครูทิ้งกันรู้ก็เอาลาศผิดไงครูมีอะไรในใจก็บอกเบ้าหนึ่งหนึ่งได้นะครูนากเยอะขอโทษครับครูขอโทษไม่เป็นไรเอาหล่ะมังคยอว่าเจ้าคงสบายใจขึ้นการเดินทางกับครูเงาเงาครั้งนี้ครูขออวยชัยให้พรให้สิทยารุ้สิทธ์ทุกคนเดินทางแค่พลาดปดสจักอันตรายอะทุกปวงถ้ามีเวลากลับมาหาครูบ้ากก็แล้วกันกันที่มาเข้าพักกับพ่อ น้องลากลับลาการครั้งนี้นะครับสําหรับคุณโดยเอ่อเกี่ยวกับการ <tune in language> <tune in language>